การไหลเวียนเลือดของผู้ชายนะครับเขาขึ้นอยู่กับเส้นเลือดแดง ส่วนการไหลเวียนเลือดของผู้หญิงขึ้นอยู่กับเส้นเลือดดำครับหญิงคนไหนที่มีอาการบวมน้ำนะครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับส่วนล่างเย็นนะครับ ก็ต้องแก้ที่ การไหลเวียนเส้นเลือดดำนะครับ วันไหนที่มีอาการขาบวมนะครับ วันนั้นจะรู้สึกเพลียมากเลยนะครับ เพราะว่า เลือดคั่งอยู่ที่ขานะครับ ไม่สามารถลำเลียงออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ทำให้รู้สึกอ่อนเพลียครับและผู้หญิงที่หนาวปลายมือปลายเท้าบ่อยๆนะครับ เป็นเหน็บชาเป็นตะคริวบ่อยๆ ก็เพราะว่าเลือดไปคั่งอยู่ที่ขา และก็ไหลเวียนไป ไม่สะดวกครับ ผู้หญิงบางคนนะครับมีอาการเย็นนะครับ มือเท้าเย็นแต่มีเหงื่อออก บางคนก็มีอาการร้อนวูบวาบนะครับ บางคนก็ปวดประจำเดือนอย่างรุนแรง ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสาเหตุจากการไหลเวียนเลือดไม่ดีนะครับ ปรึกษาวิธีแก้ไขสุขภาพของคุณนะครับ ที่ ID Line @SWL0919P ครับ